วันนี้จะพามาชมการเทปูนของรถเครนเล็กครับผม นี่ครับ ปิยะพร เครนครับผม วันนี้สามสิบห้าคิวรอครับผมเทพื้น พื้นลานจอดรถ ของโรงงาน ในนิคมบางปูครับ วันนี้รับเด็กใหม่ครับผมดู มาดู คนขับว่าฝีมือ จะนิ่มนวลใจเย็นได้ไหม ก็ที่ดูมาก็เทปูนไป ประมาณครึ่งคันรถนะครับก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านสอบผ่าน การลองขาลองอะไรก็เออถือว่าโอเค นี่ครับ ความปลอดภัยต้องเป็นที่หนึ่งครับ ไปแล้ว ขับฝีมือครับ เคยขับมาหลายที่แล้วแต่ว่า เพิ่งมาเจอคันนี้คันแรกไอ้ครั้งแรกมันเลยไม่คล่องมันยังไม่ชินรถครับ ยังไม่ชินมือเท่าไหร่ จับวันเดียวก็ชินแล้วครับ แค่ ชั่วโมงเดียวก็ชินมือแล้ว ก็เหมือนเหมือนกันทุกคันนะครับ ใกล้เคียงกัน เพียงแต่เรารู้ระบบ ปุ่มสวิตช์ทำงานตัวโน้นตัวนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ละ ไม่มีอะไรมากครับงานวันนี้ง่ายๆ